แอบมันแช่นานแล้วนะพี่มันมันน่าจะเอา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 เข้าเข้าไว้อยู่ในห้องอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะในเมืองเหรอ
เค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 แลบนอกเมืองพี่เคแลบนอกเมือง
มันจะมันจะมีเพื่อนมันเฝ้าอยู่แถวนั้นพี่
ที่กรุ๊ปใหญ่มันอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นนะพี่
ใช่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 
กระจายกระจายกันเอางี้เปลี่ยนแผนเออกระจายกันไปดักดักแบบตามที่ต่างๆอะแล้วเอ้ยเนี่ยเพื่อนรอดอีกแล้วกระจายกันไปตามดักตามที่ต่างๆอะแบบว่าตามพวกจุดเติมน้ำมันพวกอะไรพวกเนี้ยแอบแอบหน่อยนะ ไปนั่งสองคนมีปืนคนหนึงยิงแล้วก็ให้เพื่อนแบบลงไปเอาศพมาแล้วก็หนีเลยอะไม่ต้องบวกไม่ต้องซ้ำอะ
มึงออกตัวมีคำมารับตรงปั๊มดีจีได้ป่ะพี่
แต่ถ้าแต่ถ้าจังหวะมันตีได้มึงชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วมึงลุมได้ก็ลุมอ่ะ
อยู่แลบสองเคสนะพี่
ผมรอดแล้วนะพี่รอดแล้ว
สวยสวยสวยแลบสองเคสใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ใช่มัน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 เหมือนจะเอาเข้าไปแช่ในห้องอ่ะมันมันมีหลายห้องอ่ะมันเข้ายาก
รอดแล้วมารวมไอ้ทากะมารวมทากะมึงมารวมดิไอ้ไบร์ทมึงมารวมดิ
ได้ได้พี่ได้ครับ
ตอนเรากำลังไปตรงพาพี่รอ
ไปรับเพื่อนดิไปรับเพื่อนดิ
เคสนี้รอดตรงไหน
ผมเจอสามเคสเลยพี่ เขาหลัง
มันมันอุ้มกันอยู่แถวไหนวะ
มันลงไปข้างในเมือง
ตรงเขาเหมืองพี่มันมันอุ้มเขาเหมืองตอนเนี้ยเขาเหมืองเขาเหมืองเยอะ
เนี่ยเขาไล่ยิงอยู่
ไม่เดี๋ยวเรารวมกรุ๊ปใหญ่เอางี้กรุ๊ปใหญ่เราเกือบสิบกว่าคนแล้วไหวเขาเหมืองมาให้หมดเลยไหวไหวไหวมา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 
ไปไปไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมารวมมารวมมารวมกันหน้าคุกก่อนหน้าคุกหน้าคุกเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ผมเจอ
พร้อมนะเพื่อนยังไม่พร้อมนะอยู่บ้านเป็นสิบเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
เขาเหมืองปึ๊บเลยพี่เห็นเคสว่าผมไล่อยู่เรื่อย
ช้างช้างมีตังค์ให้กูยืมสักสองแสนไหมห้าแสนก็ได้
ผมเพิ่งให้ไปสองแสนเลยนะพี่
แต่งรถอะแต่งชิ้นเดียวหมดเลยเฮียไม่มีตังค์แต่งอย่างอื่นเลยไอ้มีเงินเก้าสิบเอ็มไหมแบ่งๆหน่อยดิ
ไม่มีโทรศัพท์วะเฮ้ย
คือตอนนี้อยู่บ้านเหรอวะ
คุกพี่หน้าคุก
จะนั่งออกกันไป
เออรีบมารีบมา
สามสี่คน
ไม่คือตอนเนี้ยขึ้นมาบนเขากังหันก็ได้นะ
แค่หน้าคุกตัวหลุดนะกูยิงให้อยู่
ซ้ำได้ปะ
คุกนะคุกมีตัวหลุดตัวหนึ่งครับ
อีโม
ตีตีได้ไหม
พี่โดมพี่โดม
ตีอยู่ตีอยู่
พี่โดมเหมืองปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์เจ็ดเพื่อนกับ
อีโม
มันคันนึงปลามก็ยิง
ปากหลามเลยปากหลาม
เฮ้ยไอชักมึงออกมายังอ่ะเพื่อน
กูก็ได้แต่คนอื่นไม่รู้
สวยสวยได้ได้ตัวหลุดนะได้ตัวหลุด
ไปแล้วไปแล้วพี่ออกไปแล้ว
ลงไปเหมืองลงไปเหมือง
ไม่ไม่ไม่ฟังไอเคสนั่นก่อนช่วยเพื่อนตรงไหน
ไปเหมืองทางรถไฟทางรถไฟเหมือง
โอ้โหกูโดนกูโดนคามาโชยิงตรงหน้าคุกอยู่ไหนอ่ะ
ซีโฟเคนี่ใกล้เหรอยัง
อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยคามาโชเขียวเนี่ยคามาโช
ฮัลโหลพวกเรามาเล่นหน้าหน้าคุกให้หมดหน้าคุกให้หมดไม่มีที่อะไรจะเสียแล้วเราต้องแลกแล้ว
โฮมโปรมึงไม่บอกรถด้วยวะไอ เฟรมเอ้ย
เบนซ์ประมูลมี
เฮ้ยหน้าคุกออกมาออกมามึงอยู่ตรงไหนเขาไดโนเสาร์ตรงไหนเนี่ยฮออยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ปล่อยไป
ตรงนี้สามแยกสามแยกเลยจานดาวเทียมมาฮอบินอยู่ มีเคสมีเคส
ได้พิกเคสเพื่อนหนึ่ง
มึงมาดิมึงมาดิมาไฟใหญ่ดิ มึงมาดิ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันหล่นแล้วมันหล่นแล้วมันหล่น
ไฟใหญ่ไฟใหญ่มาไฟใหญ่สวยสวย
เพื่อนเพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอด
มึงเอามึงเอาพวกมันมึงเอาพวกมันมึงเอาพวกมัน มึงเอาพวกมันดี มึงมาเอาพวกมันดีไฟใหญ่มาไฟใหญ่
สะพานเหมืองสะพานเหมืองรีบมาสะพานเหมือง
สี่แยกสี่แยกเหมืองมาหน่อยสี่แยกเหมืองเติมเร็วๆโดด
บอสคิวตื่นมาแล้ว
สี่แยกเหมือง
สี่แยกเหมืองเร็วๆสี่แยกเหมืองสี่แยกเหมืองเร็วๆ
นะไอ้สิบบ้านนะ
อ่องแทงไปอ่อง
เฮ้ยแล้วทำไมมึงถึงไม่มา
อ่องยิงแล้วอ่อง
เอาอีกเอาอีก
ลองเลยครับลองเลยครับลองเลยมาไป
เกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้ว
สี่แยกเหมือง
ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
แรก มันออกเอาศพออกแล้วปะเอาศพ
ไปอ่อง
โอ้ยเฮีย
บวกกันอยู่สะพานเหมืองสะพานเหมืองมาเลยสะพานเหมือง
MKK มาไม่ไม่เคยทันเลยว่ะไอ้เฮีย
เอาไปดิเอาไปดิ
ไหวอยู่วะเนี่ย จังหวะเนี่ยไอ้เฮียแม่งควรบวกเสือกไม่บวกไอ้เฮียไม่รู้ไปไหนหมด
ครับชุบแล้ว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  ออกได้ครับออกได้ครับเก็บวุ้ครับเก็บวุ้ครับออกครับ
ยังยังยังตลอตลอมาลงยื้อตลออยู่
ชุบเพื่อนตลอดชุบเพื่อนชุบเพื่อนครับ พี่กันดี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 
อ๋อมาแทงตลอ
เนี่ยไอ้เหี้ยแก๊ง
ออกนะครับออกครับหยุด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  หยุดครับ
แก๊งทำเหี้ยอะไรฮะ
ฝันดีน้องชาย ฝันดีน้องชาย
เฮ้ยโหลยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เพื่อนหน่อยได้ไหมดึงเพื่อนหน่อยได้ไหม
ดูศพเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนหิ้วตัวบอกไป
ออกได้ครับออกได้ครับออกได้ครับ
ตลอเขาอุ้มน่ะตลอเห็นเปล่า
เวอะไรสัตว์เวอะไรไม่สวนเลยเหี้ย
กูอะไรตัดสนับหรอมึงไอ้เหี้ยความกูอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงมึงอุ้มไม่ยอมดิ
อุ้มแล้วอุ้มไม่ติด
กลาง
รถมันอุ้มเนี่ยดูดิ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว ตลอยิงหน่อยตลอ
มาเล่นมาเล่นมาเล่นไหวที่เดิมที่เดิมมามามา
ไปเฮ้ยมันเอาตบเพื่อนไปมาตบเพื่อนไปมึงเห็นไหมน่ะ
ฝันดีน้องชาย ฝันดีน้องชายก็เจ้า
เอาเอาศพออกทิ้ง
ฮัลโหลพี่พี่พีพี่พีมันรับผมพี่พีรับผม
ขึ้นมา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 
พี่ไว้ตบตัวนี้สนับพี่พี
ไหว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 
ไอ้เหี้ยนี่สนับไอ้สัตว์มึงฟอร์มควยอะไร โดนกูหมดดิพวกมึงไอ้กระจอกลงเลยพี่ ไอ้กระจอก
น้องไปน้อง เดี๋ยวกูค่อยสับคนขับขับไปได้ไป
เล่นง่ายๆชิวๆ
แล้วนะหมายจับใจแล้วนะ
เออตำรวจมาไล่เราแทนอีกพี่พี พี่พีขับพี่พีสลับขับเลย พี่พีอยากให้
ได้เลย
ไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่แหละไหวอยู่แหละ
มึงไปแย่งศพที่กูยิงให้แล้ว
มันตำรวจตำรวจไม่มาช่วยกูวะไอ้เหี้ยใครก็ได้ไอ้เหี้ยมาช่วยกูหน่อย
กูกลับนะกูกลับนะ เอ็งไม่มีรถหรอ
แก้เกมยังไงพี่เนี่ยกูแก้เกมอยู่ไอสัตว์ แต่กูตายเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็พาทีมอยู่ในโซนที่ควรจะทำอ่ะ มันจะเป็นยังไงก็กูก็ตัดสินใจไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้น็อตขึ้นได้ปะ น็อตขึ้นรถไปน้องสวยน้องไปน้อง ไหวไหวไหว